สวัสดีค่ะ ดิฉันดวงสมรนรทัศน์นะคะ ทีมงาน rakbankerd ดอท คอม นะคะ วันนี้นะคะมาสวนของคุณพ่อชัยอ่อนตาจันนะคะ เกษตรกรบ้านดงบัง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้มีเกร็ดเคล็ดลับดีๆมาฝากในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตของแก้วมังกร เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพ่อชัยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็มารู้เทคนิควิธีการในเรื่องของการเพิ่มความหวานให้กับต้นแก้วมังกร
ครับ
ซึ่ง
ครับ
เอ่อพันธุ์แก้วมังกรที่นี่นะคะ จะมีรสชาติที่หวานหอมอร่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อคะ
ครับ ครับวิธีวิธีให้มันหวานนะแก้วมังกรเนี่ยวิธีทำของผมมันจะมีมีอยู่สองอย่างครับหนึ่งปุ๋ย
ค่ะ
สองสามเกลือครับ
อ่า มีปุ๋ยกับเกลือนะคะ
อ่า ปุ๋ยกับเกลือครับ
ค่ะ
ช่วงเวลามีนาเดือนมีนาผมจะเอาปุ๋ยกับเกลือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาผสมกัน
ทำไมต้องใช้เกลือคะคุณพ่อคะ
เกลือนี่เพราะว่าความเกลือของมันนี่แก้วมังกรมันต้องมันมันชอบของเค็ม
ค่ะ
มันชอบของเค็ม
ค่ะ
แล้วเอาเวลาปล่อยเกลือลงไปนะ
ค่ะ
ความหวานของมันต้นของมันจะไม่จะไม่เหลียง
ค่ะ
ครับแล้วก็มันให้ประโยชน์ต่อก้านของมันยาว
ค่ะ
ลูกมันโตมันเป็นลักษณะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ต้องเป็นเคล็ดลับในเรื่องของการให้ความเค็ม
ครับครับ
เพิ่มความเค็มนิดนึง
ครับ ครับครับ
มีวิธีการทำยังไงบ้างคะคุณพ่อคะ
ครับหนึ่งไร่นะ
ค่ะ
หนึ่งไร่ผมต้องใส่ปุ๋ยนี่สามคุ
สามถังนี้
เออสามถัง
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ค่ะ
หนึ่งคุเนี่ย
ค่ะ
ผมต้องใส่เกลือเนี่ยประมาณสามกรัม
ค่ะ
ใส่ใส่ใส่แล้วคนให้ดีคนคนคนทั่วแล้วก็กำนะ
ค่ะ ค่ะ
หวานหวานสามครั้งนะ
อืมค่ะหวานสามครั้ง
หวานสามครั้งสี่มุมเนี่ย
สี่มุมค่ะ
เออสี่มุมต้องหวานสี่มุมครับต้องหวานสี่มุมครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่มุมครับ
อ๋อให้
ผมก็เดินไปอีก
ค่ะ
ต้องใส่สี่มุมเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะ
สี่มุมเหมือนกันครับนะครับใส่สี่มุมอย่างนี้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะที่เพียงเท่านี้เองนะคะ
แค่นี้ครับ
ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับการเพิ่มความหวาน
ครับ ครับ
ให้กับต้นแก้วมังกรนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
ทางทีมงาน rakbankerd ดอท คอม นะคะ ก็จะนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาฝากกัน
ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อชัยมากนะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมก็อยากฝากหัวหน้าไปว่า
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนไหนปลูกแก้วมังกร
เออ
ผมว่าคนนั้นจะรวยครับรวยค้รับ
โอ ค่ะ